สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้า เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ใครอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้า ใคร ใบนี้รอ คนที่คุณรอ เขารอคุณ คุณรอเขา ยังรอกันอยู่นี่แหละค่ะ ความทรงจำ คุณกับเขา เขามีความทรงจำ แล้วอยู่ในความทรงจำของคุณนะคะ ไกลกันห่างกัน หรือวิตกกังวล คุณวิตกกังวลเรื่องของเขาอยู่นี่นะคะ เขาอยากบอกรักคุณ แต่ไม่กล้า ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ ท่องเที่ยวไปด้วยกัน เที่ยวเทศกาล เฝ้ามอง เฝ้ามองกันอยู่นะคะ เฝ้ามองคุณ หรือคุณมองเขาอยู่เนี่ยค่ะ เขาอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้า ยังรอเวลา ยังมีคุณในความทรงจำ คุณกับเขาเคยเหมือนใบนี้ค่ะ เที่ยวเทศกาล ท่องเที่ยวเดินทางพูดคุย เหมือนรู้จักกับคุณเนี่ยค่ะ เคยท่องเที่ยวด้วยกัน ไปเที่ยวเทศกาลด้วยกัน พูดคุยกัน มีความสุขได้อยู่ใกล้กันนะคะ เขาเฝ้ามองคุณ คุณมองเขาอยู่ เหมือนคุณไม่สนใจเขาก็ได้ค่ะ เขาเฝ้ามอง มีกันในวันที่ลำบาก คุณกับเขาเคยทำงานด้วยกัน ช่วยเหลือกัน คุณเคยช่วยเขาในวันที่เขาลำบากเนี่ยค่ะ เขาเคยช่วยคุณ มีกันในวันที่ลำบาก เขามีคุณในวันที่ลำบาก คุณเคยช่วยเขา เขาอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้า เขายังอยู่ในความเศร้า มีอุปสรรคปัญหาเนี่ยค่ะ มากมาย ยังออกจากปัญหาไม่ได้ เขาเศร้า และเขาไม่กล้าบอกคุณ คุณก็ยังอยู่ในความทรงจำของเขา คุณเคยรู้จักนะ ทำงานด้วยกัน เคยเรียน เขามอง คุณเคยช่วยเขา แต่ไปนี้เขายังมีอุปสรรคปัญหามากมายนะคะ เขาได้แต่เนี่ยคุณอยู่ในความทรงจำเขา แต่เขาก็ไม่กล้าบอก คนเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า ไกลกันห่างกันละค่ะ เขาอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้า อยู่ในโลกเสมือน ไกลกันห่างกันอยู่นะคะ ใบสรุป เป็นคู่ เป็นคู่กับคุณ คุณเป็นคู่กันนะคะ คู่บุญ คู่สร้าง คู่สม คู่ที่ดี เคยช่วยเหลือกัน มีกันในวันที่ลำบาก คุณเคยช่วยเขา เขาเคยช่วยคุณ มีคุณแล้วเขามีความสุขถึงจะลำบาก เขาก็จะต่อสู้ฝ่าฟัน อุปสรรคปัญหา ทุกอย่างที่จะมีคุณเป็นคู่ ใครอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้า เขาจะเป็นคู่บุญคู่ที่ดีของคุณเนี่ยค่ะ เขาไม่กล้า เขาแอบมองคุณอยู่ คุณแอบมองเขาอยู่ หรือคนที่ดีกับคุณทุกอย่างนะคะ ชอบเหมือนกัน ทำบุญ พากันไปในทางที่ดีนะคะ ส่งเสริมสนับสนุนคุณไปในทางที่ดี ใบนี้รักซ้อน ความซับซ้อนอยู่ หลงคุณมาก เขาต้องการที่จะพัฒนาความรักไปกับคุณ ใบนี้ขอมั่นหมาย แต่ก็ยังเหมือนนิ่ง ใบนี้นิ่ง รู้แต่ยังไม่พูดไม่ทำอะไร ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ